มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ เช้าวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากข่าวต่างประเทศครับ วันนี้ไปต่างประเทศนิดนึงเพราะว่ามี เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนข่าวของบ้านเราด้วยครับเรื่องราวของเพื่อนบ้าน ที่ขัดแย้งกันและก็ไม่เอื้ออาทรต่อกัน และมีหนำซ้ำเป็นการใช้อำนาจข่มเหงเมบเต็งคนอื่นเขาด้วยครับทีนี้เขาก็เลยมีการร้องเรียนหน่วยงานภาครัฐที่หน่วยงานภาครัฐที่มีอำนาจสูง แล้วนำไปสู่นะครับนำไปสู่การสั่งปลดครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเผื่อใครที่ ทำงานโดยเฉพาะหน่วยงานของภาครัฐนะครับและก็ใช้อำนาจของความเป็นคนของภาครัฐนะครับสร้างความได้เปรียบกับคนอื่นเขาหรือว่าไปข่มเหงเมบเต็งคนอื่นเขานะครับคิดว่าเขาจะไม่มีทางทางสู้นี่ครับ ก็ปรากฏว่าตรงกันข้ามครับเขาสามารถที่จะทำให้คุณนะฮะออกจากงานได้เช่นเดียวกันครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับรายงานข่าวนี้ออกมานะครับและผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ สำหรับเมืองไทยเราด้วยครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ทางด้านสปป.ลาวครับ บอกว่าลาวเอาจริงครับสั่งปลดแล้วก็ริบยศทหารเป็นนายทหารด้วยนะครับเหตุสร้างรั้วกั้นทางเดินสาธารณะครับ ตอนแรกเขาก็สั่งรื้อแล้วต่อมานะครับเขาสั่งริบ ยศ ริบตำแหน่งครับผม โดยทางด้านเมื่อวานนี้ครับชุมชนออนไลน์ในสปป.ลาวครับได้มีการเผยแพร่คำสั่งของกระทรวงป้องกันประเทศที่ได้สั่งปลด นายทหารยศพันโทรายหนึ่งครับออกจากกองทัพ เนื่องจากว่าได้ใช้อำนาจโดยมิชอบสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องป้องปายครับ คำสั่งดังกล่าวนี้เป็นไปตามข้อตกลงฉบับที่ ห้าสองห้าสี่ทับกปท ว่าด้วยการปฏิบัติทางวินัย ทางบริหารต่อนายทหารสังกัดกรมใหญ่การเมืองกองทัพลงนามโดยพลโทจันสมรจันยาลาศรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เนื้อหาในข้อตกลงนี้ครับอ้างกฎหมายว่าด้วยนายทหารกองทัพประชาชนลาวฉบับปรับปรุงครับเลขที่ สิบสามทับสปชลงวันที่ สิบสี่พฤศจิกายน สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวดที่ สอง มาตรา สามสิบแปด และมาตรา สามสิบเก้า อิงตามมติเอกฉันท์ของที่ประชุม คณะประจำพรรคกรมใหญ่การเมืองกองทัพเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาระบุถึงการกระทำของพันโทสมภาร เจริญศักดิ์ อายุ ห้าสิบสี่ ปีครับ ตำแหน่งหัวหน้าแผนกค้นคว้าวิทยาศาสตร์หอพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองทัพกรมใหญ่การเมืองกองทัพ ซึ่งมีความผิดฐานนะครับ ฉวยใช้อำนาจหน้าที่ตำแหน่งนายทหารครับมีเจตนาเคลื่อนไหวก่อรั้วกำแพงปิดทางสาธารณะที่ประชาชนใช้เดินเข้าออกบ้านเรือนของตนเองสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงครับ โดยการกระทำดังกล่าวนี้เป็นการขัดต่อระเบียบ สิบสอง ข้อห้ามต่อประชาชนและก็คำปฏิญาณแปดข้อของกองทัพประชาชนลาวครับมีผลกระทบต่อธาตุแท้มูลเชื้ออันดีงามของกองทัพที่มีต่อประชาชนทำให้เสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ศรีและก็ภาพพจน์ บทบาทของกองทัพประชาชนลาว ทางด้านกระทรวงป้องกันประเทศจึงได้มีคำสั่งครับ ปฏิบัติวินัยต่อพันโทสมภารเจริญศักดิ์โดยให้ปลดออกจากสมาชิก พรรคประชาชนปฏิวัติลาวปลดออกจากกองทัพยึดบัตรสมาชิกพรรคใบอนุญาตพกพาปืนครับใบขับขี่ทหารครับ เดี๋ยวดูนะฮะดู คำสั่งที่ว่านี้นี่ฮะ นี่ครับ คำสั่ง นอกจากนี้ยังให้ประกาศ การลงวินัยครั้งนี้ไปทั่ว องค์การกรมกรมใหญ่การเมืองกองทัพหอพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองทัพและก็แจ้งให้องค์กรกรมกรที่เกี่ยวข้องรวมถึงนายสมภารเจริญศักดิ์จงรับรู้และก็ปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดครับ โดยทางด้าน The Location Time นะครับได้รายงานมูลเหตุสั่งปลดนายทหารพันโทครั้งนี้ว่าเริ่ม จากการมีการร้องเรียนผ่านเพจโทรโข่งครับ เพจโทรโข่งนี่ก็คือเพจทาง Facebook ครับซึ่งก็เป็นชุมชนออนไลน์ที่ได้รับความ นิยมสูงสุดในประเทศลาวครับมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคนเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ โดยมีผู้หญิงรายหนึ่งครับซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านสมหวังใต้นะครับ เมือง หาดทรายฟองว่าเพื่อนบ้านของเธอได้สร้างรั้วบ้านสูงสองเมตรนะดูนะครับ เพื่อนบ้านของเธอครับได้มีการสร้างรั้ว รั้วบ้านนะครับสูงสองเมตรครับ ล้อมรอบที่ดินของเธอครับ แล้วก็เพื่อนบ้านรายนี้เพิ่งเข้ามาซื้อที่ดิน เพื่อนบ้านรายนี้ที่ล้อมรั้วนี่ครับเพิ่งมาซื้อที่ดินอยู่ติดกับเธอ แล้วก็เมื่อย้ายเข้ามาแล้วได้ก่อรั้วทึบดังกล่าวครับ นอกจากจะนอก นอกจากรั้วจะบดบังที่ดินของเธอจนมิดชิดแล้วนะครับยังได้มีการปิดกั้นเส้นทางสาธารณะที่ชาวบ้านแถบนั้นใช้สัญจรเข้าออกเป็นประจำ รวมถึงเจ้าของที่ดินไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเดินผ่านบริเวณที่ได้สร้างรั้วกั้นไว้อีกด้วยครับ จุดแตกหักเกิดขึ้นทีนี้ครับ เมื่อย่าของผู้หญิงสาวรายนี้ครับเสียชีวิตครับ เธอได้จัดงานศพในบ้าน แต่แต่ว่าเจ้าของที่ดินรายนี้ไม่ยอมเปิดทางให้ผู้ที่ต้องการมาร่วมงานศพ เดินทางผ่านมายังบ้านของเธอได้ จึงได้มีการร้องเรียนไปยังห้องการเมืองหาดทรายฟองนะครับ จากนั้นเจ้าที่ได้เข้ามาดูแล้วเห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับ จึงได้สั่งให้เจ้าของที่ดินนั้นรื้อรั้วประมาณสองเมตรครับ เพื่อเปิดทางให้ชาวบ้าน สัญจรผ่านมาได้ตามปกติเหมือนเดิมครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อข่าวการสร้างรั้วนะครับ ถูกแพร่กระจายออกสู่ชุมชนออนไลน์โทรโข่งของลาวครับ ก็มีการสืบประวัติพบว่าเพื่อนบ้านของผู้หญิงคนนี้เป็นนายทหารยศพันโท ชื่อพันโทสมภารเจริญศักดิ์อายุ ห้าสิบสี่ ปีกระทรวงป้องกันประเทศ ซึ่งเป็นต้นสังกัด จึงได้สั่งลงมาให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริง จนเป็นที่มาของคำสั่งปลดออกจากกองทัพในครั้งนี้ครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ทางด้านเมืองไทยเราเอง ปรากฏการณ์อย่างนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นการภาษาบานห้าวาใส่อำนาจบาดใหญ่ข่มเหงเมบเตงผู้อื่น คิดว่าผู้อื่นบ่มีอำนาจต่อรองเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังได้ตามใจชอบครับ โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ไม่คำนึงถึงบทกฎเขาเรียกว่ากฎหมายนะครับ บ้านเมืองก็มีคือมีแปรนะครับ เขาก็ร้อง ทีนี้พอร้องไปแล้วปรากฏว่า เนื่องจากว่าโลกออนไลน์ก็มีการแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ ถึงกระทรวงครับ สั่งสอบสวน และก็มีการสั่งปลดออกจากกองทัพด้วย ครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเดือนนี้ผมเองก็ได้มีการรายงานข่าวหนึ่งที่มีคนก่อสร้างรั้วมิดหลังคาบ้านนะครับ ของเพื่อนบ้านครับ และเขาก็ไปร้องเหมือนกันทีนี้ครับ และต่อมาก็ได้มีการ สั่ง เขาเรียกว่าเป็นการ ให้รื้อถอนตัว ผนังปูนนี่ครับ ลงมาอีกครับผม แล้วก็ให้ร่นที่ดินนี้เข้าไปนะฮะ ร่นที่ดินที่ถมนี่ห่างจากรั้วนี่ประมาณ สี่จุดห้า เมตรครับ ปรากฏว่ารั้วที่ว่านั้นคือลดลงมาได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าดินยังไม่ร่นเข้าไปครับ นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าที่จะจัดการได้ แต่อันนี้คือเกิดขึ้นเขาก็สั่งแก้ปัญหาทันทีครับ และบังเอิญว่าคนทำนั้นเป็นนายทหารด้วยนะครับ ส่งสั่งปลดออกจากกองทัพเลยครับ ครับ ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเสียใจหรือไม่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ใช้อำนาจบาดใหญ่ที่ว่านี้ก็ระมัดระวัง ยิ่งมีอำนาจมากนะครับ ยิ่งต้องระวังในการใช้อำนาจครับ นะครับ อำนาจหมายถึงความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น อำนาจมากขึ้นคือมีความรับผิดชอบมากขึ้น ไม่ใช่ว่าใช้อำนาจเพื่อไปข่มเหงเมบเตงคนอื่นเขานะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจเจริญหรือว่าไม่มีอำนาจเจริญอำนาจมากอำนาจน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อมีรถแล้วต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ ซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ นอกจากนั้นเขาจะมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และชิ้นส่วน ระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ ไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ล่าสุดนี้ครับเสี่ยแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มบริการเป็นตรอครับ สถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เปิดบริการแล้วนะครับทุกวันเลยครับ สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ ทั้งการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วย เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ พอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งนะครับ โทรแจ้ง ว่า ตอนนี้เอกสารเรียบร้อยแล้วคุณนพรกลับมารับได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับชีวิตนี้ดีครับมันง่ายจริงๆครับที่อุบลเซอร์วิส แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเรา แต่ว่าช่างเขาจะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนสวมใส่แล้วจึงจะสบายตาคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าช่างบอกได้ด้วยประสบการณ์ครับ นอกจากนั้นตัวเราเองก็ยังสามารถที่จะไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าของเราเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับ อยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถของ เทศบาลนครใกล้ๆกับโรงรับจำนำนะครับของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับอุบลการแว่นครับ